กดกดกดยังไงพี่
ตรงไหนจุดสองอะ
กดยังไงนะกดกติกาไงนะ
ยิงให้โดนคนสองลูกใครทำได้ให้พันหนึ่ง
อ่า พันหนึ่งนะ
พันหนึ่งเลย ได้ได้ไม่จำกัดเวลา ไปเรียบร้อย เอาไปใส่
เอาก่อนเลย ไม่เอา
ไปเลย
เป็นโบนัสพิเศษใช่ไหมครับ
โบนัสครับเป็นเกม
สำหรับคนมาก่อนเรา
ใช่เฮ้ยนะเอาจริงเว้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย
เอาแล้วครับ
ขอให้โควต้าคนละกี่ที แล้วแต่จะได้
ไปก่อน แต่ยากอ่ะจุดแรกอ่ะ เอาจริงแล้วนะ เฮ้ย ไม่รู้แหละอย่างเงี้ย
สวัสดีครับเกต SURACHA นกทองอุทัยครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับผม เล่นฟุตบอล อาชีพสิบเอ็ดคนมาตั้งแต่เด็กเลยครับเพิ่งมาเลิกเล่นเมื่อปีที่แล้ว
สวัสดีครับผมวัลลภ แซ่จิ๋วครับผมชื่อเล่นชื่อรองครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับผมก็เล่นฟุตบอลอาชีพมาตลอดสิบกว่าปีนะครับเพิ่งมา retire ได้สองปีครับแล้วก็มาเล่นเดินสายส่วนมากหลักๆตอนนี้นะครับผมก็เดินสายอยู่กับห้างทองรุ่งโรจน์แล้วก็เชลครับ ก่อนที่บอสปืนจะโทรมาก็พี่ต้องเชลเขาก็เป็นคนบอกว่าบอสปืนเขาติดต่อพี่พี่ต้องไป เหมือนประมาณว่าเอ้ย เราไปไหมเราลองไปดูไหมอะไรประมาณนี้บอกผมบอกว่าได้ครับลูกพี่ส่งไปไหนผมก็ไปอะไรประมาณนี้ครับ ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นฟุตบอลโอ้โหรายการระดับ มัน มันก็กึ่งกึ่งแบบฟุตบอลชิงแชมป์โลกอ่ะ มันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเราอ่ะเราก็ อยากไปก็อยากลองดูเหมือนกันผมก็เล่นบอลสิบเอ็ดมาตลอดอ่ะ
เราเพิ่งมาเดินเดินสายจริงจังได้ครบหนึ่งปีครับตอนนี้ถามว่าประจำไม่ได้ประจำครับส่วนมากก็รับไปเรื่อยจ้างได้ครับ <laughs> เรียกเรียกใช้ได้ครับ <laughs> ก็ เป็นน่าเป็นพวกพี่ๆเขาแนะนำผมไปด้วยเขาอาจจะเห็น แบบฟอร์มผมแบบเวลาแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีพี่
เราก็เก่งด้วยสิ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าแบบเหมือนแบบมีพี่ๆแนะนำมาด้วยแหละครับใช่แนะนำบอสทางบอสอีกทีหนึ่งก็เลยได้เข้ามาร่วมฝึกซ้อมด้วย
มันคือรายการอะไรก่อนตอนแรกยัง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 ตกใจกับตัวเฮ้ยมันมีด้วยรายการเนี้ยเออเราไม่รู้ คือเราไม่รู้อยู่แล้วว่าเป็นมันเป็นฟุตบอลแบบ พอเราเข้าไป search เข้าไปดูเราก็หาข้อมูลเฮ้ยมันไม่ได้เล่นเล่นแล้วรายการนี้มันไม่เล่นแล้วผมตอนนี้ผมอายุสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดแล้วผมเริ่มเริ่มเริ่มอาจจะอาจจะ retire ตัวเองเริ่มจะแก่แล้วแบบแบบคืออาจจะเป็นรายการสุดท้ายก็ได้ในในรายการที่แบบใหญ่ๆที่สุดในชีวิตที่เราเคยไปเล่น ผมคิดอย่างนี้อาจจะต้องทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ตอนตอนแรกคิดว่าแบบแค่เราแค่เข้ามาซ้อมก่อนเลยครับยังไม่ได้คิดแบบแต่ว่ายังแบบไม่ได้คิดว่าเราจะได้เป็นตัวแทนเลยหรือว่าอะไรเงี้ยพอเรารู้ว่าเราได้เข้ามาซ้อมปุ๊บเราก็แค่อยากเข้ามาทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะครับแล้วก็ ตอนนี้ได้ไปแล้วก็ <laughs> มันก็มีความสุขอีกแบบนึงว้าวว้าวมากเลยนะพี่เพราะว่าเออ คือผมอะ ไม่คิดว่าพอเลิกเล่นลีกอาชีพแล้วเราจะได้มีโอกาสไปแข่งขันที่แบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมเคยไปแข่ง ต่างประเทศกับทีมชาติ ยู สิบเก้า ตอนนั้นแค่ครั้งเดียวเองที่มีโอกาสได้ไปเล่นต่างประเทศถามว่ารู้จักไหมไม่รู้จักเลยดีกว่า <laughs> คือแบบเฮ้ยรายการอะไรวะหกคนบอลหกคนซึ่งไม่เคยเล่นเหมือนกันเพราะเต็มที่ก็เจ็ดคนเนี่ยที่แบบเราเล่นมาตลอดอะไรเงี้ยครับ
ในบ้านเราไม่มีนะ
บ้านบ้านเราไม่มี ไม่เคยเจอเลย
สิบเอ็ดสัปดาห์นี่เป็นวีคที่สิบสองที่อยู่อยู่กับน้องๆมาตอนนี้ผม ทุกสัปดาห์ มันมีความเข้มข้นเห็นพัฒนาการของน้องๆทุกคนเอาจริงเอาจังกับรายการนี้มาก ผมคิดว่ารายการนี้พวกเราไปก็เต็มที่ด้วยศักยภาพที่เราเนี่ยสิบสามคนที่ไปเนี่ยผมว่าผมมองดูแล้วทุกคนศักยภาพเต็มเปี่ยมผมมั่นใจ
ตั้งแต่วันแรกกับตอนนี้ก็โหเหมือนยังไงครับตอนนี้มันมันเหมือนซ้อมเราไปทิศทางเดียวกันหมดแล้ว ทุกคนแบบมีแบบเหมือนพอมีโค้ชเข้ามาปุ๊บเราไปทางทิศทางเดียวกันช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ แล้วก็มีอะไรเราคุยกันได้ตลอดว่าเฮ้ยอย่างนี้นะอย่างนี้นะ คือมันทีมสปิริตเราดีด้วยครับ
มันก็กังวลนะเพราะเราไม่เราไม่เคยเล่นบอล หกคน เราเพิ่งไปเล่นครั้งแรกทุกคนเนี่ย ไปเล่นครั้งแรก ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเจออะไรยังไงระบบยังไงอะไรยังไงแต่ว่า สิบสองสัปดาห์ที่เราซ้อมกันอยู่ตอนนี้ณตอนนี้นะครับ ผมว่าเทคนิคและก็เทคนิคที่โค้ชเขาใส่ให้พอที่จะสู้กับคู่ต่อสู้ได้นะครับในในในมุมมองผมผมมองมองดูแววตาน้องๆทุกคนมีความมุ่งมั่น
ถามว่ายากไหมผมว่ามันมันยากตรงที่เราไม่เคยเล่นนะพี่แล้วแบบเราไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เป็นยังไงด้วย แล้วต่างชาติเขามีลูกแข็งแรงมีลูกหนักลูกมีความเร็วอย่างเงี้ย เราก็ มันก็ถามว่ามันก็สู้ยากไหมแต่ก็มันยากนะพี่แต่ว่ามันต้องไปได้ไกลดิพวกเราอะมาขนาดนี้แล้ว
ไม่รู้อะผมว่ารายการนี้มันเป็นเกียรติสำหรับทุกคนสำหรับตัวผมด้วยแล้วก็โหจะมีที่ไหนนักฟุตบอลเดินสายแบบเราแม่งไปเล่นบอลระดับ ชิงแชมป์โลกไม่มีหรอกผมบอกโอกาสอย่างนี้ไม่มีทุกคนก็รู้สึก เฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตอะใช่ครับมันรู้สึกแบบ เฮ้ย กูต้องเต็มที่กับมัน
พร้อมเลยดีกว่าอย่าใช้คำว่าพร้อมนะคำว่าเกินร้อย <laughs> ผมคิดว่าได้นะครับเพราะว่าอืม มัน มันไม่ต่างอะไรจากห้าคนมากเพราะว่าสนามมันด้วยพื้นที่สนามอาจจะแบบไม่ได้กว้างมากอย่างเงี้ยทำให้แท็กติกที่พี่เลิศเอามามาสอนเราอ่ะ มันมันมันได้ใช้จริงอ่ะพี่ถามว่าไม่มีความกังวลเลยนะพี่มีแต่ความแบบอยากไปแล้วเว้ยอยากไปแสดงให้เขาเห็นแล้วว่าประเทศไทยก็ไม่ได้กระจอกนะครับ
อย่างเดียวครับอาหารการกินเพราะว่า คนไทยอ่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นคนไทยแล้วแบบ ผมก็เคยไปเล่นบอล เอ เอฟ ซี อ่าอย่างเช่นเหมือนเราไปต่างประเทศเนี่ยเราไปอยู่เป็นอาทิตย์อาทิตย์อาหารการกินเราเราไม่ได้กินแบบ แบบบ้านเราอ่ะ มันก็ต้องเตรียมตัวไอ้ตรงนี้มันมันสำคัญนะครับ การการเตรียมตัวผมว่าอาหารการกินเพราะนักฟุตบอลอ่ะ โภชนาการมันสำคัญ ถ้า โภชนาการไม่ดีลงไปเล่น แรงมันก็จะ drop ลงผมก็ผมมองว่าตอนนี้ทีมเราอะ มองแค่ว่าโภชนาการในการที่ไปอยู่ที่นู้นอะมากกว่า จริงๆครับเรื่องอื่นผมไม่ผมไม่เป็นห่วงเพราะทุกคน เดินสายมาโห ทุกอาทิตย์อยู่แล้วผมอะครับ ไข่ไข่ไม่เอาไปดีกว่าปลากระป๋องนั่นแน่ทีเด็ด บอกเลยปลากระป๋องทีเด็ดมากไปอยู่ต่างประเทศแล้วและยิ่งเราไปเนี่ย ยี่สิบห้ากลับวันที่หก คิดดูว่ากี่วัน โอ้โห จะตายจะตายได้แล้วผมบอกว่าอยู่อยู่นานๆ สุดท้ายผมก็ อย่างอย่างอย่างที่ผมบอกครับว่าน้องๆในทีมทุกคนมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นกับรายการนี้มาก พวกผมอ่ะ มันเป็นทีมชาติเฉพาะกิจ อาจจะเป็นทีมชาติเฉพาะกิจเนี่ยสิบกว่า week เกือบยี่สิบ week ที่พวกผมมาร่วมซ้อมมาร่วม training กันอยู่เนี่ย ผมมั่นใจว่าศักยภาพของน้องๆทุกคนในทีม ตอนนี้เกินร้อยละมันอยู่ที่ กำลังใจจาก แฟนบอลไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลทางบ้านหรือว่าแฟนบอลเดินสายทุกคนนะครับ ช่วยมาเชียร์พวกผมช่วยมาเชียร์พวกเราให้มันไปให้ไกลที่สุดอะให้รู้ว่าแม่งบอลบ้านเราแบบเออบอลเดินสายบ้านเราไม่ธรรมดาครับ
อ๋อรู้รู้ครับก็เห็นเห็นเห็นในดูทางในที่บอสส่งมาให้ดูบ้างครับไม่ยากครับ
ไม่ยากแค่
ไม่ยากเลยคิดว่าไม่ยากเลยเพราะว่า เราก็มีที่มีที่เด็ดของเราอะ ใช่ครับ จะไม่หมูหรอกครับ <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ BangkirkxH สาม ครับก็เราไปเราต้องมีเป้าหมายเป้าหมายพวกเราชัดเจนอยู่แล้วคือเข้ารอบลึก ครับผมแล้วก็ ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอาถ้วยกลับมาฝากแฟนบอลชาวไทยด้วยครับ แล้วก็คนที่ติดตาม support พวกเราครับ
บอกบอกตรงว่าถ้ากำลังใจดีผมมั่นใจว่าพวกเราจะไปรอบลึกๆได้อย่างแน่นอนครับผม